สวัสดีคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ไอ ซี ที Daily ครับ กับทุกเรื่องราวเทคโนโลยีใกล้ตัวที่คุณควรรู้เท่าทันนะครับ คุณผู้ชมครับ การที่ผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตอย่างเราๆ สามารถติดต่อสื่อสารกับทุกคนทั่วโลกได้เนี่ยนะครับ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือว่า Internet Service Provider ที่เราเรียกกันว่า ไอ เอส พี เนี่ยจะต้องมีโครงข่ายที่ติดต่อกับศูนย์กลางอินเทอร์เน็ตโลกด้วยนะครับ ที่เราเรียกว่า Internet Hub ที โอ ที เองครับ ในฐานะที่เป็นผู้ให้บริการโทรคมนาคมแห่งชาติที่มีบริการที่หลากหลาย และครบวงจร ก็มีบริการที่ชื่อว่า ที โอ ที International Gateway หรือว่า IIG ไว้พร้อมตอบโจทย์ลูกค้าเช่นกันครับ
บริการ ที โอ ที International Gateway หรือว่า ที โอ ที IIG นี่นะครับ เป็นบริการเชื่อมต่อและแลกเปลี่ยนข้อมูลอินเทอร์เน็ตผ่านอินเทอร์เน็ตเกตเวย์ระหว่างประเทศ ไปยังศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนข้อมูลอินเทอร์เน็ตของโลก หรือที่เราเรียกว่า Internet Hub ทั้งในเอเชีย อเมริกา และยุโรปครับ ทำให้ครอบคลุมการใช้งานคอนเทนต์ที่หลากหลาย มีแบนด์วิดต์ให้เลือกใช้ตั้งแต่ สอง เมกะบิต per second เป็นต้นไป เป็นการให้บริการผ่านโครงข่ายที่มีประสิทธิภาพสูง จึงมีค่าความล่าช้าหรือว่า latency และค่าความสูญหายของข้อมูลหรือว่า packet loss ต่ำ เหมาะกับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตที่เราเรียกว่า ไอ เอส พี หรือองค์กรที่มีเครือข่ายเป็นของตัวเองครับ
ด้วยบริการ ที โอ ที IIG นี่แหละครับ ที่จะช่วยให้การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างประเทศดำเนินไปได้ครับ แน่นอนผู้ใช้เองก็จะสามารถเข้าถึงคอนเทนต์ต่างๆ จากทั่วโลกได้ ด้วยความสะดวก รวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะครับ วันนี้หมดเวลาของ ไอ ซี ที Daily แล้วครับพักตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ